สวัสดีครับ ผมเบส วันนี้ผมจะมารีวิวไอโซพอดพันดักกี้กับแอมโบนะครับ
อืม
นี่คือพันดักกี้ที่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ อุ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว เอา เดี๋ยวเพิ่งหลับดิเอาอีกตัวหนึ่งมันก็ได้ครับ เอาแอมเบอร์นี่ไง เอา
อันนั้นไม่ใช่แล้วแหละ
โอ้ยตัวนี้ก็ไม่ออกมา เป็นอะไรกันหมดเนี่ย เอาเอามา
นี่ไง
เอา
เรียกนึกว่าเรียก
นี่ไงครับ ปล่อยเขากลับคืนสู่บ้านครับ
ทั้งหมดนี่มีกี่ตัวครับ
ทั้งหมดในนี้มีอยู่สิบห้าตัวด้วยกันครับ รวมของพันธุ์อื่นด้วยก็รวมไม่รู้กี่ตัวแล้วครับ เอา
เอาละเพื่อนๆสนใจแล้วจะหาได้จากไหนเนี่ยเบส
เว็บไซต์ครับ
อันนี้พี่เบสสั่งมาจากไหนครับ
เพื่อนเพื่อนป้าเขาไปเจอเว็บไซต์ครับ นี่นะครับ พันเพชร ที่ได้มา นี่คือแอมเบอร์นะครับ แอมเบอร์พิกแอค
ไหน แล้วเขาอยู่แบบไหนอะ แล้วเขากินอะไร
เขากินปลาแห้งกับใบไม้กับอาหารปลาครับ จบคลิปกันแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ